เดี๋ยวเราส่งไปฟังเพลงเพราะๆจากน้องบูมดีกว่า เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ล่าสุดน้องบูมเนี่ยเขาขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อเพลงละครใช่ไหม
จริง
โอ้
ร้องมา
ทุกเพลงนะ
3 3 4แล้วเขาเรื่องแล้วมั้ง
แล้วเพราะทุกเพลง
เออ นะ แล้วเพราะทุกเพลงจริง
ใช่ และที่สำคัญล่าสุดคือเพลงฉันมันเป็นคนแบบนี้จากละครเรื่อง มณีพยาบาทได้
ค่ะ
26 ล้านวิว
โอ
อืม
และครั้งนี้
้
เพลงจากละครเรื่องพนมนาคาล่ะ
อืม
ครับ
เพลงมองใจที่เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเพลงที่แบบแทนความรู้สึกของอนันตชัยล่ะ
เออ
จะไปอีกกี่ร้อยล้านวิว
เออ
น้องบูมพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นไปฟังพร้อมๆกันค่ะ กับเพลงมองใจบูมสหรัฐค่ะ
ถ้าในวันนี้เธอยังสงสัยกับความในใจที่ฉันมีให้เธอถ้าในบางครั้งเหมือนยังไม่เจอกับคำตอบนั้น ฉันเองก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร กับความในใจที่ฉันมีมานานสิ่งเดียวที่รู้เมื่อไรที่เธอต้องการเธอจะมีฉันเสมอ ฉันไม่มีคาถามีแค่ความรักที่ธรรมดาได้แค่ภาวนาให้เธอเข้าใจ รอสักวันเธอรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคยให้ใคร เธอพอจะเห็นมั้งไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา ฉันไม่มีคาถามีแต่ความรักที่ธรรมดาได้แค่ภาวนาให้เธอเข้าใจ รอสักวันเธอรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคยให้ใครเธอพอจะเห็นมั้งไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา No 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 no. อยากให้เธอเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา
โอ้บูมสหรัฐสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไพเราะเพราะพริ้ง
โอ้โหเก่งเหมือนเดิม
สวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดี
เนอะ
เก่งเหมือนเดิมเพลงมองใจแบบถ่ายทอดความรู้สึกอนันตชัยแบบว่า
ครับ
เออ
ซึ้งใจมากเลยอ่ะ
นานแค่ไหนก็จะรอเนาะ
โอ้
เออแค่ขอได้อยู่ในสายตาก็พอแล้วเนี่ย
เขินเลยฮะ
<laughs> บูมบอกทำตัวไม่ถูก
เห็น
เขินเลยครับ
ตอนนี้
เดินเข้ามาชมอย่างเดียวใช่ป่ะ
<laughs>
บูมทำไมบูมบอกว่าเพลงนี้ร้องยากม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 าก
ครับ โห
ยังไงอ่ะ
มีการแบบเปลี่ยนแนวร้องระหว่างอัดด้วยเหรอลูก
ฮะ ครับผม คือที่แรกครับผมเห็นเพลงนี้คือเพลงมันไม่ได้สูงมากขนาดนั้นครับแต่ว่าพอเห็นตัวทำนองหรือเมโลดี้เนี่ยครับคือมันค่อนข้างแบบฉันไม่มีคาถามีแต่ความรักที่เธอมาเด
อืม ค่ะ
อ่า
แล้วท่อนฮุกมันแบบอยู่ดีมันไปอย่างเงี้ยครับแล้วสักพักมันก็ขึ้นไป
อ๋อ
แล้วมันก็ลงแล้วมันก็ไป
ไหนร้องให้ฟังอีกทีสิท่อนฮุก
เธอพอเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทำกราฟไปให้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
โอเคโอเค
เธอพอจะเห็นบ้างไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหนแน่มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋
อ๋
แล้วมันแบบอย่าง
อ
อ
เงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่ใดๆแล้วอะ
ฮะ
เธอมีลมหายใจร้องทั้งท่อนได้ยังไงอะ
เพราะผม lip sync ครับเอ๊ะหยอกหยอก
เฮ้ย ไม่
พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่น
ไม่ลิฟไม่ลิฟไม่ลิฟ
จะว่าเหรอ
อันนี้สดอันนี้สด
พูดเล่นนะ
คุณภาพเดอะสตาร์ของเรา
ร้องจริงร้องจริง
เออ
ครับ
เออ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 
ใช่ไหม ทุกครั้งจะทำการบ้านตลอดเลย
ครับครับใช่ครับก็ต้องทำการบ้านครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นเพลงที่ใช้ในละครด้วยครับ
อือฮึ
แล้วก็คือครั้งแรกเนี่ยที่ผมลองเข้าไปในห้องอัดใช่ไหมครับ
อือฮึ
คือผมก็
เราร้องยังไงอะตอนแรกอะ
ร้องแบบว่า <laughs> ผมก็ใส่แบบว่าที่มันจะเป็นลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นมึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
feel อย่างเงี้ย ซึ่ง
แล้วยังไงแล้ว
เออซึ่งเป็นจริงๆมัน
ไม่
ยังไง
เป็นลายเซ็นของบูมนะ
อ๋อฮะคือผมอะลืมไปว่าแบบคือมันไม่ได้ใช้ในการประกวดครับ
อ๋อ
ใช่ก็เลยแบบว่าพี่แอมเขาเลยแนะนำผมว่าบอกว่าอยากให้ร้องแบบจริงใจที่สุดครับแบบร้องแบบ
อ๋
เออ
ให้ดูเป็นแบบหนุ่มซื่อๆดูจริงใจแบบว่า
อ
เออเออเออ
ที่รอคอยความรักรอให้เธอมองมา
ที่เราคอยความรักอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ครับอย่างนั้นเลยฮะ
อ๋อก็เลยออกเป็นแบบนี้เราใช้จากประสบการณ์ตัวเราด้วยไหม
อืม เคยมีไหมฮะ เคยมีไหม
เออ
ก็
หรือเราไม่ต้องแบบไปแอบรักใครหรือเปล่าเพราะว่าเราแบบ
ครับผมก็ <laughs> เขาก็เห็นจากละครอะไรอย่างเงี้ยจากที่ผ่านๆมาที่เคยเห็นประสบการณ์อะไรอย่างงี้ใช่
แล้วน้องคนนั้นน่ะที่เดินด้วยกัน
จ้ะ
ไม่มีไม่มี
น่ะ
ที่สยามอ่ะวันนั้นน่ะ
<laughs> ผมอาจจะเดินกับเพื่อนที่สยามอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าของโบเขาบอกเขาไม่ต้องรอแล้ว
เออหรือ
<laughs> อุ๊ย
เอ้ย
เปล่า
เออหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับช่วงนี้โฟกัสเอ้ย
ฮะ
<laughs>
หลุดแล้วหนึ่ง
ช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานครับผมใช่แบบว่าชีวิต
หลุดลมนะบูม
happy ดีครับ
โอ้เอาเดี๋ยวกลับมาที่งานดีกว่ากลับมาที่งานกลับที่งาน
ครับผม เอากลับ ครับผม
เพลงที่แล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
ฉันมัน
ฉันมันเป็นคนแบบนี้
เป็นคนแบบนี้
ครับผม
26 ล้านเห็นบอกไปบนไว้
ครับ อ๋อไปบนไว้ครับ
จริงเหรอที่ไหน
เพลง
ใช่ฮะ
ยังไง
วนเอ้ยบนที่วัดหลวงพ่อทันใจครับที่เชียงใหม่
อ่
อ๋อ
ใช่ผมไปบนไว้
า
แล้วทำไมเราถึงมีการปรับเปลี่ยน คำแก้บนของเรากระทันหันล่ะ
อ๋อ <laughs> คืองี้ครับ
ยังไง
คือผมอะครั้งแรกอะผม
น้องมีสไตล์
อ่า
ไปบนเอาไว้ว่าแบบเอ้ยผมอยากให้แบบมีเพลงแบบถึง10 ล้านวิวอะไรอย่างงี้
จ้ะ
ครับ
แล้วพอฉันมาเป็นคนแบบนี้แบบถึง10 ล้านวิวปุ๊บผมก็เดินทางไปแก้บน
อ่า อ่า
แล้วทีนี้พอไปแก้เสร็จปุ๊บผมก็บนต่อเลยครับ
อ่า
บนต่อไป
ว่า
เขาห้ามบอกว่าบนอะไรครับ <laughs> แต่ว่าที่ผมนั่งบนที่ผมแบบอธิษฐานไว้ผมบอกว่าถ้าสำเร็จด้วยดี
เออใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า
ผมก็จะมาแก้บนด้วย
พวงมาลัย
ดอกอะไรนะ
พวงมะลิ
ดอกมะลิ
อ่า
ดอกมะลิ
แบบพวงมะลิแบบ
เท่าไหร่
9,999 ดอก
อืม
ซึ่ง ครั้งก่อนนั้นอ่ะผมบนไปว่า999 ดอกมันก็ 7,000 กว่าบาทแล้ว
อ่า อ่า
แต่ว่าพอเป็น 9,999 ดอกเนี่ย
มันเท่าไหร่ฮะ
ผมคำนวณแบบผมคิดในหัวเลยคือแบบมันหลายหมื่นแน่
ไม่ใช่ตอนบนได้คำนวณก่อนไหม
เออ
ๆไม่ครับ
<laughs> อ่ะแล้วยังไง
แล้ว
พอมันหลายหมื่นคิดในใจ
พอมันเป็นผมอธิษฐานไปแล้วว่า 9,999 สวยแล้วมันหลายหมื่นแล้วผมไม่ไหวแน่เลยผมก็เลยบอกขอไม่ครับขอไม่ขอไม่
เออ
ผมไอ้ที่ผมพูดตะกี้ถือว่าโมฆะครับ
<laughs>
ผมก็เลยขอแก้เป็น 1,999ก็แบบคูณ2
อ๋อ
ขึ้นไปหลักพันหน่อย
เข้าไปจากครั้งที่แล้ว ใช่ครับ
หลวงพ่อท่านก็เมตตาเนาะ
คิดว่า
สำหรับเพลงนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับเอ้ยผมไม่ได้บอกชื่อเพลงผมบอกว่าเพลงไหนก็ได้
อ่ะ ผลงานต่อไป
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมดันยอดวิวให้น้องเขาหน่อย
ขอบคุณครับ
จะไปดันได้ที่ไหนลูกเพลงนี้มองใจ
ครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปหาเพลงนี้ฟังได้
ใครที่สนใจมาขายอะไร
ซื้อที่ไหนอะ
มาขายอะไรวะนี่
ซื้อได้ที่ไหนอะ
ขายเพลงไง
ขายเพลงขายเพลงครับขายเพลง
ขายเพลง
ครับผมเพลงที่ผมร้องไปตะกี้นะครับชื่อเพลงว่ามองใจนะครับของบูมสหรัฐครับก็คือผมเองนะครับก็สามารถไปหาฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับหรือว่าใน
โอ้ย ค่ะ
YouTube ก็จะเป็น YouTube ของช่องวัน31ครับผม
ครับ